สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำการสปอยซีรีส์จอมขมังเวท Begins ใน EP ที่ 8 สำหรับคนที่ต้องการรับชมซีรีส์เรื่องนี้แบบเต็มๆ สามารถรับชมได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน Mono Max และซื้อพรีเมียมรับชมได้ถึงตอนจบแล้วนะครับจอมขมังเวท Begins ใน EP ที่ 8 เรื่องราวย้อนไป ในตอนที่ก๊อตต่อสู้กับลูกน้องของเสี่ยราชินที่เป็นจอมขมังเวทด้วยกัน แต่ว่าพวกมันก็ทำอะไรก๊อตไม่ได้ และก๊อตก็สังหารพวกมันได้ทุกคน หลังจากนั้นเสียก็ได้ส่งคนมาจัดการกับพวกของสิงห์แต่เมื่อความทรงจำของน้ำกลับคืนมา ความสามารถของเธอก็กลับมาด้วย เธอได้สังหารพวกมันทุกคนจนเสียชีวิตไปทั้งหมด ส่วนก๊อตก็ได้ตามหาสิงห์และน้ำมาที่บ้านของแม่พิมพ์ เขาได้เอาตะปูวางบนมือของแม่พิมพ์ แล้วก็ถามกับแม่พิมพ์ไปว่าสิงห์อยู่ที่ไหน แต่แม่พิมพ์ก็ไม่ยอมบอก และบอกว่าต่อให้รู้ก็ไม่บอกเหมือนกัน ซึ่งก๊อตก็ไม่ได้ทำอะไรแม่พิมพ์ และปล่อยมือจากเธอ เพียงแค่บอกว่าครอบครัวนี่นะ แล้วก็ได้เอามือดันกองตะปูและมีดโกน เอาไว้ตรงหน้าของแม่พิมพ์และบอกว่าเอาไว้นี่แหละ เดี๋ยวจะกลับมาใหม่ และไม่ต้องคิดหนี เพราะยังไงก็หนีไม่พ้น ซึ่งแม่พิมพ์ก็หวาดกลัวเป็นอย่างมาก หลังจากนั้นก๊อตก็จากไป สิงห์และน้ำที่ยืนหลบอยู่อีกห้องหนึ่ง เขาก็ทำอะไรไม่ได้เลย เรื่องราวตัดไปที่อานนท์เขาพยายามหาของขลัง เพื่อจัดการกับก๊อตโดยที่เขานั้นสั่งมาจากในอินเทอร์เน็ต แล้วก็เอาพวกของเหล่านี้มาหลอมเพื่อทำเป็นกระสุนปืนลงอาคม ตัดกลับไปที่สิงห์และน้ำ ทั้งสองคนมานั่งคุยกัน ว่าสิงห์ขอเรียกน้ำว่าน้ำต่อไป เพราะว่าเรียกมินเขาไม่ค่อยชิน น้ำจึงบอกว่าได้ เธอนั้นก็ชินกับชื่อน้ำแล้วเหมือนกัน ถ้าเรียกมินเธอก็ไม่หันแล้ว น้ำจึงถามสิงห์ไปว่าสิงห์จะเอายังไง สิงห์จึงบอกว่าเขาอยากจะหนีไปให้ไกลๆ แต่น้ำก็บอกว่าหนีไปก็หนีไม่พ้นหรอก ยังไงมันก็ตามตัวเราได้อยู่ดี ซึ่งในตอนนั้นก๊อตเขากำลังยืนดูหนังสือศาสตราศูนย์อยู่ ตัดไปที่นักการเมืองอีกคนหนึ่งที่เขาเป็นคู่แข่งกับเสียราชิน เป็นผู้สมัครสสเบอร์2 เขามีชื่อว่าวันชัย และคนแถวนี้ก็ชอบเขาเป็นอย่างมาก เพราะว่าเขานั้นดูเป็นคนดี ไม่ได้เลวร้ายอะไร เรื่องราวตัดไปในคืนนั้น น้ำกับสิงห์ได้มาเช่าห้องพักอยู่แถวหาด วิวทะเล สิงห์ได้โทรไปหาฝุ่นว่าให้ฝุ่นเปิดร้านตามปกติ และไม่ต้องห่วงเขากับน้ำ ซึ่งสิงห์เมื่อเข้ามาหาน้ำก็เห็นแผลที่แขนของน้ำว่ามีเลือดออก สิงห์จึงมาดูแผลให้ และบอกว่าเลือดมันยังไหลออกอยู่เลย เดี๋ยวเขาจะทำแผลให้กับเธอ แล้วก็ออกไปซื้อผ้าก๊อซและแอลกอฮอล์มาทำแผลให้กับน้ำ แล้วก็เล่าเรื่องราวในชีวิตของเขาให้กับน้ำได้ฟัง ว่าตอนเด็กๆเขาไม่เคยนอนหลับได้เต็มตื่น นอนหลับก็ฝันแต่เรื่องร้ายๆ ใช้ชีวิตไปวันๆ ไม่มีจุดหมายปลายทาง แล้วก็บอกกับน้ำไปว่าเขานั้นเคยฆ่าคน แต่เขาไม่ได้ตั้งใจ ซึ่งน้ำก็ร้องไห้ออกมาเพราะเสียใจกับสิงห์ สิงห์จึงซับน้ำตาให้กับน้ำและบอกว่าไม่เป็นไรยังมีเขาอยู่ข้างๆเธอเสมอน้ำจึงเข้าไปกอดสิงห์หลังจากนั้นทั้งสองคนก็ได้จัดการสบัติเหตุกันอย่างเมามันหลังจากเสร็จกิจน้ำก็เล่าในส่วนของเธอให้ฟังบ้างว่าชีวิตของเธอก็เจอแต่เรื่องแย่ๆมาเธออยู่กับแม่และพ่อเลี้ยงวันหนึ่งแม่ของเธอไม่อยู่พ่อเลี้ยงจะสบัติเหตุเธอแต่น้ำก็ทำร้ายมันจนได้รับบาดเจ็บเมื่อแม่ของเธอมาเห็นกลับต่อว่าและก็ด่าเธอเข้าข้างพ่อเลี้ยงและจะแจ้งตำรวจมาจับเธออีกจึงทำให้น้ำต้องหนีออกมาหลังจากนั้นน้ำก็ไปรับจ้างใครสั่งให้ทำอะไรก็ทำใครให้ใช้ไปฆ่าใครเธอก็ทำสิงห์นั้นยังดีที่มีแม่และเพื่อนๆสิงห์จึงบอกไปว่าตอนนี้เขามีน้ำอีกคนหนึ่งแล้วแล้วก็ดึงน้ำเข้ามากอดเรื่องราวแต่ไปที่ฝุ่นแล้วก็โจทั้งสองคนกำลังเก็บร้านขณะนั้นเองหมวดตูนก็ได้เข้ามาหาทั้งคู่เพื่อจะมาขอโทษที่เธอนั้นมาหลอกทั้งสองคนฝุ่นจึงบอกว่าให้ไปขอโทษสิงห์เธอโจจึงบอกว่าเพื่อนกันนะเขาไม่ทำกันแบบนี้หรอกถึงเห็นเขาเป็นแบบนี้เขาก็ให้ใจเพื่อนทุกคนนะตูนจึงขอโทษทั้งสองคนอีกครั้งแล้วก็ถามหาสิงห์ฝุ่นจึงบอกกับหมวดตูนว่าสิงห์รู้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าหมวดตูนเป็นตำรวจเราอยู่ที่นี่มานานเรารู้หมดแล้วว่าใครเป็นใครแล้วก็ถามหมวดตูนว่าไม่คิดจะสั่งเครื่องดื่มที่ร้านเลยเหรอหมวดตูนจึงบอกว่างั้นขอ2ขอ3เลยละกันเพื่อจะมาดื่มกับโจแล้วก็ฝุ่นเรื่องราวตัดไปที่ก๊อตที่เรียกอานนท์ให้มาเจอซึ่งเขาก็เรียกมานั่งเงียบๆแล้วก็เอาแต่หลับตาไม่พูดไม่จาซึ่งเหมือนว่าเขาใช้จิตไปสั่งอาหารมาและพนักงานก็เดินเอาสเต็กมาเสิร์ฟให้กับก๊อตอานนท์จึงบอกไปว่าตอนนี้ราชินลงสมัครไม่ได้แล้วเขาจะขอลงสมัครเลือกตั้งแทนราชินยังไงก็ต้องมีคนเลือกเขาแต่ก๊อตก็บอกว่าแน่ใจเหรอดูเหมือนว่าเขาจะไม่มั่นใจในตัวของอานนท์ซึ่งก็ทำให้อานนท์นั้นเซ็งเป็นอย่างมากเรื่องราวตัดมาในตอนเช้าเมื่อน้ำตื่นขึ้นมาในอ้อมกอดของสิงห์เธอก็รีบแต่งตัวและออกไปทันทีเมื่อสิงห์ตื่นขึ้นก็ไม่พบน้ำแล้วตัดไปที่ผู้สมัครเบอร์2อย่างวันชัยขณะที่เขากำลังหาเสียงอยู่ที่วัดก็มีคนบุกมายิงเขาจนเสียชีวิตไปเมื่ออานนท์รู้เขาก็มาโวยวายกับก๊อตว่านี่เป็นฝีมือใครกันแน่เพราะว่าผู้สมัครมีเพียงแค่2คนหรือจะมีคนอื่นที่ต้องการเล่นงานพวกเขาอยู่และคนที่เป็นคนทำก็ได้ปรากฏตัวนั่นคือราชินนั่นเองเรื่องราวย้อนไปในตอนที่ก๊อตได้จัดการกับราชินแต่ว่าเขายังไม่ตายก๊อตจึงให้ทางเลือกกับราชินว่าต่อไปให้ราชินทำตามทุกอย่างที่เขานั้นสั่งเพื่อแลกกับชีวิตของราชินซึ่งราชินก็ตอบตกลงอานนท์จึงบอกกับราชินไปว่าคนอย่างราชินเนี่ยนะจะมาแข่งกับเขา ซึ่งราชินก็ด่าว่าอานนท์ว่าคนอย่างอานนท์น่ะเหรอจะมาสมัครสสแทนเขาสมัครไปก็ไม่มีใครเลือกหรอกก๊อตจึงบอกว่ามันก็จริงอย่างที่ราชินพูดซึ่งก๊อตเขาต้องการใช้อิทธิพลของราชินเพื่อขึ้นเป็นใหญ่ซึ่งก็ทำให้อานนท์นั้นโกรธมากแล้วก็ด่าว่าราชินและบอกว่าอายุขัยที่ราชินทำสัญญาไว้กับก๊อตสุดท้ายแล้วก๊อตก็จะทวงคืนทุกอย่างตัดไปที่คุกมืดขณะนั้นผู้คุมที่มีชื่อว่าเดนัยกำลังตักอาหารให้กับอิทธิซึ่งอาหารก็มีแต่ต้มจืดสาหร่ายฟักที่คนเล่นของอย่างอิทธิไม่สามารถจะกินได้อิทธิได้บอกกับดนัยไปว่าติดหนี้ก้อนใหญ่ใช่ไหมให้เขาช่วยไหมล่ะแต่ดนัยก็ไม่ตอบและในตอนพักกลางวันขณะที่ดนัยกำลังกินข้าวอยู่เจ้าหนี้ก็โทรมาซึ่งเขาก็ติดหนี้หลายแสนและอิทธิก็รับรู้ได้ดนัยเขากังวลเป็นอย่างมากเพราะว่าเขาต้องหาเงินให้ทันแต่ก็ไม่รู้จะไปหาจากที่ไหนแต่กลับไปที่ราชินหลังจากที่เขาได้แยกออกมาจากก๊อตเขาก็ได้กลับไปซึ่งขณะนั้นน้ำก็มาสะกดรอยตามก๊อตเพื่อต้องการจะมาชิงหนังสือศาสตราศูนย์ส่วนสิงห์ก็กลับไปที่ร้านเพื่อไปเอาของนั่นก็คือตลับเงินของขลังจากอิทธินั่นเองขณะนั้นเขาก็เจอกับหมวดตูนที่มาขอโทษสิงห์แต่สิงห์ก็บอกไปว่าเขาไม่ได้อะไรแล้วเขาไม่ได้โกรธเธอเมื่อหมวดตูนรู้ว่าสิงห์กำลังตามหาน้ำอยู่เธอจึงเอา GPS ที่ติดไว้กับรถของสิงห์มาให้สิงห์ได้ดูเพราะว่าน้ำเอารถของสิงห์ไปหลังจากนั้นสิงห์จึงขี่มอเตอร์ไซค์ไปที่วัดแล้วก็ไปเอาผงธูปในกระถางธูปในโบสถ์แล้วก็รีบร้อนออกไปเลยจนพระครูนั้นถึงกับงงว่าทำไมสิงห์ทำตัวเป็นหยิ่งไม่ทักไม่ทายกันหลังจากนั้นน้ำก็ได้บุกไปที่โกดังที่กอนนั้นซ่อนตัวอยู่แล้วก็ได้จัดการกับลูกน้องของราชินซึ่งพวกมันก็ทำอะไรเธอไม่ได้เพราะว่ากระสุนยิงเธอไม่เข้าหลังจากนั้นสิงห์ก็เข้ามาช่วยจัดการกับพวกมันสิงห์จึงถามไปว่ามาทำไมไม่บอกน้ำจึงบอกว่าเธอต้องการจะมาจัดการกับก๊อตด้วยตัวของเธอเองหลังจากนั้นทั้งสองคนก็ได้เข้าไปเจอกับก๊อตก๊อตได้บอกกับสิงห์ไปว่าสิงห์นั้นเหมือนพ่อไม่มีผิดเลวในสายเลือดพลังอำนาจที่สิงห์มีรู้สึกดีไหมที่มีมันและเขาจะเป็นคนเอาคืนมาจากสิงห์เองหลังจากนั้นก๊อตก็ใช้พลังของเขาเอาสัมภเวสีที่เขานั้นเลี้ยงไว้ให้เข้าสิงตัวของน้ำสิงห์จึงพยายามจะเอาปืนยิงก๊อตแต่กระสุนก็ไม่ออกก๊อตจึงเข้ามาจับหัวของสิงห์เพื่อต้องการจะดูดพลังสิงห์แล้วก็สั่งให้วิญญาณที่ควบคุมร่างของน้ำอยู่มาล็อกตัวของสิงห์เอาไว้แต่ว่าสิงห์ก็ได้เอาผงธูปขึ้นมาโปรยจึงทำให้วิญญาณที่ครอบงำตัวของน้ำออกไปและสิงห์ก็เอาผงธูปโยนใส่หน้าของก๊อตจึงทำให้พวกเขาได้เห็นใบหน้าที่แท้จริงของก๊อตว่าจริงๆแล้วก๊อตนั้นไม่ใช่คนแต่ร่างของเขานั้นเหมือนเป็นปีศาจที่มีแต่เลือดเต็มหน้าไปหมดทั้งสองคนจึงพากันหนีไป ในตอนที่ก๊อตให้น้ำจับตัวของสิงห์เอาไว้เขาก็ได้เอามีดกรีดเลือดของทั้งสองคนและเขาก็เอามาหยดใส่หนังสือศาสตราศูนย์ซึ่งทำให้หนังสือมันเกือบเปิดขึ้นมาก๊อตจึงบอกไปว่าธาตุลมกับธาตุน้ำเขาได้มาแล้วเหลือเพียงแค่ธาตุดินเท่านั้นเรื่องราวตัดกลับไปที่คุกมืดขณะที่ผู้คุมดนัยเอาอาหารมาให้กับอิทธิอีกครั้งอิทธิได้บอกเลขกับผู้คุมไปเพื่อให้เขาไปซื้อหวยและบอกว่าให้ไปหาใบพลูกับข้าวสารมาให้เขาดนัยรับฟังแบบนิ่งๆแล้วก็ไปซื้อเลขตามที่อิทธิได้ให้มาหลังจากนั้นเขาก็มาฟังเลขที่ทางกองสลากมาประกาศและเขาก็ซื้อจนถูก3ตัวตรงซื้อพันคูณพันได้มาทั้งหมด 500,000 กว่าบาทซึ่งก็ทำให้เขานั้นดีใจเป็นอย่างมากแล้วก็ใช้หนี้เจ้าของร้านข้าวแถมยังให้ทิปป้าแกไปอีกและบอกว่าตอนนี้ตัวเองนั้นกลายเป็นเสี่ยไปแล้วแล้วก็โอนเงินไปคืนพวกเจ้าหนี้จนหมดเรื่องราวตัดกลับมาที่ราชินเมื่อเขากลับมาได้ก็กลับมาลงเลือกตั้งตามปกติแล้วก็หาเสียงสารวัตรชาญจึงบอกกับหมวดตูนไปว่าเรื่องยาที่เขานั้นจับมาได้ราชินน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องให้หมวดตูนไปตามสืบและเขาก็เข้ามาพบกับผู้บังคับบัญชาและรายงานเกี่ยวกับเรื่องของราชินที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดียาเสพติดซึ่งทางผู้ใหญ่ก็ได้ฝากมาบอกว่าให้สารวัตรกันราชินออกจากคดีนี้ไปซะเพราะว่าเขาเป็นคนในพื้นที่ที่มีอิทธิพลแต่สารวัตรก็บอกไปว่าแต่ราชินเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เต็มๆแต่หัวหน้าของสารวัตรก็บอกว่าเขาไม่อยากเดือดร้อนสารวัตรก็คงไม่อยากเดือดร้อนเช่นเดียวกันใช่ไหมหลังจากนั้นสารวัตรก็ไปยืนส่งหัวหน้าขึ้นรถเพื่อกลับไปแล้วก็มีคนโทรมาหาราชินว่าตอนนี้เคลียร์ให้เรียบร้อยแล้วขณะนั้นเองอานนท์ก็เข้ามาหาราชินแล้วก็ซื้อพวกกระเช้าผลไม้มาขอโทษเขาผิดไปแล้วที่เคยทำไว้และตอนนี้มีพวกรัสเซียจะมาขอซื้อยาล็อตใหญ่แต่เขาบอกว่าถ้าเยอะขนาดนั้นต้องติดต่อมาหาราชินด้วยตัวเองซึ่งราชินก็ด่าว่าอานนท์ว่าอานนท์เป็นคนทรยศและเขาจะติดต่อไปหาพวกรัสเซียนั่นเองให้ทิ้งเบอร์เอาไว้อานนท์จึงถามว่าเสี่ยไปตกลงอะไรกับก๊อตต้องเป็นข้อเสนอที่ดีมากๆเลยใช่ไหมซึ่งก็ทำให้เสี่ยราชินโกรธเป็นอย่างมากและบอกว่าดีที่ไหนล่ะเขาต้องเอาตัวรอดเพื่อแลกกับชีวิตของตัวเองเท่านั้นแล้วก็ดูถูกอานนท์ว่าอานนท์ไม่เอาไหนและไม่ได้เรื่องขนาดก๊อตยังมองออกขณะที่เสี่ยกำลังยืนหันหลังอยู่ด้วยความโกรธที่โดนดูถูกอานนท์จึงเข้าไปจัดการเสี่ยราชินจนเขานั้นเสียชีวิตไปและเรื่องราวจอมขมังเวท Begins ใน EP ที่ 8 ก็ได้จบลงซึ่งใน EP นี้นะครับผมสิ่งที่เราได้เห็นเนี่ยเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นก็คือการปรากฏตัวของอิทธิที่เยอะกว่าในทุกๆ EP เลยนะครับและวิธีที่เขานั้นใช้เนี่ยก็คือการติดต่อกับผู้คุมเหมือนในตอนที่เขาหนีออกมาจากคุกในทุกๆภาคว่าจะต้องมีของขลังบางอย่างทำให้เขานั้นสามารถใช้วิชาอาคมในคุกได้ส่วนอีกอย่างหนึ่งที่เราได้รู้มากยิ่งขึ้นก็คือในตอนที่น้ำกับสิงห์เนี่ยสู้กับก๊อตและสิงห์ใช้ผงธูปโยนใส่หน้าของก๊อตทำให้เห็นว่า ใบหน้าที่แท้จริงของก๊อตนะเหมือนไม่ใช่คนนะครับซึ่งถ้าก๊อตเนี่ยอยู่มาตั้งแต่สมัยบางระจันร่างกายของเขาตอนนี้ก็คงจะไม่ใช่ปกติหนังคนธรรมดาแล้วนะครับผมต้องมารอลุ้นว่าก๊อตเนี่ยเขาเป็นใครเป็นคนหรือปีศาจกันแน่สำหรับคนที่อยากไปรับชมจนจบเลยตอนนี้ทางโมโนแม็กซ์สามารถซื้อพรีเมียมและดูได้จนถึง EP ที่ 10 แล้วนะครับส่วนใครที่ยังไม่เคยดู EP เก่าๆที่ผมเคยสปอยไว้เดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปแนะนำเอาไว้ให้เผื่อใครที่พลาดอะไรไปฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ